วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมครั้งที่ สองพันสี่ร้อยสี่ ก้าวสู่ปีที่ หก แห่งการทำบุญในพระพุทธศาสนา เส้นทางแห่งบุญที่ทำจริงสม่ำเสมอและต่อเนื่องทุกวัน ปฏิบัติธรรมสมาธิ หกสิบ นาที รวมสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบ นาที สามร้อยสิบหก ชั่วโมง พลังใจพลังบุญพลังชีวิตที่ค่อยๆเติบโตทุกวัน เจ็ดสิบ บุญ เจ็ดสิบแสนล้านปลื้ม วันละบาททำบุญทุกบุญในพระพุทธศาสนาประจำวัน ถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งใจและความเจริญแห่งชีวิต บูชาธรรมแด่พระมงคลเทพมุนี พระอรหันตุทุกรูป พระผู้สำเร็จทุกรูป ทุกอนันตจักรวาล สมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ พระพรหมดิลก คุณยายอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น คุณยายอาจารย์จันทร์ขนนกยุง หลวงพ่อธรรมชัยโย หลวงพ่อทัตตาชีโว พระสุธรรมยานวิเทศ วิ รายนามเจ้าภาพและรายละเอียดดูใต้คอมเมนต์ พิมพ์รายชื่อให้มนุษย์และเทวดาร่วมอนุโมทนา จารึกชื่อในโพสต์ตลอดทั้งเดือนนะคะองค์การทำบุญ ร่วมบุญได้ที่ พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แปด กรุงไทย ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอบถาม ร่วมบุญ พระพันชัยพลวโร ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แปด Line ไอ ดี ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม แปด โนนิล เมื่อร่วมบุญแล้ว แจ้งชื่อนามสกุลและส่งสลิปในแชทของโพสต์ เพื่อบันทึกชื่อเป็นเจ้าภาพบุญตลอดเดือน ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกัน ทำทานให้ใจอ่อนโยน รักษาศีลให้ชีวิตมั่นคง สมาธิภาวนาให้จิตสูงขึ้น เพราะบุญไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือพลังชีวิตที่เราสร้างได้ทุกวันด้วยมือของเราเอง ขออนุโมทนาบุญ และขอเอาบุญนี้มาฝากทุกท่านทั่วโลก ให้มีความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไป พระพันชัยพลวโร โนนิน โจพลวโรภิกขุเถระบวชจนตาย พร้อมญาติมิตรและกัลยาณมิตรทั่วโลก พร้อมครอบครัวเงียนทิมดาว สุทธินันสกุล กันประภาพรก้องอนันต์พงศ์โยมแม่แท้ ครอบครัวพนมกิตติศักดิ์ ปัดมชนการ พานสิริกุล ก้องอนันต์พงศ์ นามกลาง พนมไพโรจน์ อุทิศบุญให้คุณย่าเงียนทิแบ คุณยายชิมอพนมเกียรติศักดิ์ คุณป้าอนาดารุณีพนมเกียรติศักดิ์ และญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่าน ทั้งฝั่งบิดาและมารดาดอกจัน รวมกองบุญเพื่อความสุขความเจริญและเข้าถึงธรรมภายใน หนึ่ง โครงการทำบุญวันละบาท วัดพระธรรมกาย หนึ่ง ทอดกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง กฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด สาม อาคาร แปดสิบสอง ปีหลวงพ่อธรรมชโย สี่ ภัตตาหารข้าวสารปานะ ห้า บูชาข้าวพระ หก เศรษฐีถาวร เจ็ด บุปเปตพลีพิธีอุทิศส่วนกุศลวันพระใหญ่ แปด ยาอุปกรณ์การแพทย์เพื่อพระภิกษุอาพาธ เก้า แสงสว่างบูชามหาธรรมกายเจดีย์ ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา หนึ่ง รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ สอง วัดภาคใต้ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สาม เผยแผ่ธรรมออนไลน์และบำรุงวัด สี่ บุปผามาลาบูชาพระรัตนตรัยมหาปูชนียาจารย์ ห้า การศึกษาพระภิกษุสามเณรบัณฑิตถาวร หก โคมประทีป เจ็ด ดอกกุหลาบบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ แปด ดอกบัวบูชาเจดีย์ เก้า ธรรมะเพื่อประชาชน ศูนย์บวชพระธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ หนึ่ง บำรุงวัดค่าน้ำค่าไฟ สอง ผ้าไตรจีวรอัฐบริขาร สาม ยานพาหนะ สี่ สื่อธรรมะ ห้า บรรพชาสามเณรทั่วไทย หก โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า เจ็ด วารสารอยู่ในบุญ แปด บรรพชาธรรมทายาทอุดมศึกษาฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว เก้า ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ศูนย์อุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูป ภาคฤดูร้อน หนึ่ง พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย สอง บวชพระหนึ่งแสนแสนรูปรุ่นเข้าพรรษา สาม บรรพชามัชฌิมธรรมทายาท สี่ บรรพชายุวัฒธรรมทายาท ห้า ธรรมทายาทอุดมศึกษา หก อุปกรณ์เครื่องกันหนาว เจ็ด ทายธรรม สองพัน วัด แปด บรรพชาสามเณรทั่วไทย เพิ่มเติม เก้า อุปกรณ์ทำความสะอาด สี่ ศูนย์กฐินสำริดกฐินสมทบ สี่ หนึ่ง สวัสดิการงานบำเพ็ญกุศลสมาชิกวัดพระธรรมกาย ดอกจัน ศูนย์การศึกษาเขาเก้าสิบเอ็ด สอง ธาราธรรม สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาม ค่าไฟ สี่ ทำบุญโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ บุญทุนการศึกษา ห้า ทำบุญธุดงสถานศรีโคตรบุญนครพนม สาม กฐิน สองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า ทำบุญวัดปากน้ำภาษีเจริญ หก บูชาธรรมหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจนทศโร เจ็ด ถวายภัตตาหาร สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญวัดราชโอรสาราม แปด บูชาธรรมพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อทองดีพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญวัดหนองไผ่ล้อม เก้า รวมพลังศรัทธาสร้างบุญใหญ่ สาม กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญส่งเคราะห์โลก รวมสร้างโลกให้แน่อยู่ด้วยกันสนับสนุน องค์การยูนิเซฟประจำประเทศไทย ยู เอ็น ไอ ซี อี เอฟ Thailand ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนให้มีโอกาสเติบโตอย่างมีคุณภาพ ดอกจัน วัดป่าอุบลแก้วจังหวัดอุบลราชธานี วัดวิเวกภูนางงามขอนแก่น กองบุญค่าน้ำและค่าไฟฟ้า โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพธรรมยุทธ์ทำบุญส่งเคราะห์โลก มูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย World Vision Thailand ร่วมแบ่งปันความรักและความเมตตา เพื่อช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ขาดแคลน สร้างโลกให้แน่อยู่ ด้วยใจที่เอื้อเฟื้อดอกจัน รายนามเจ้าภาพกัลยาณมิตรทั่วโลก หนึ่ง กันสิริชัยปลายเนตรพร้อมครอบครัว สอง กันทันนริมนเพชรดาชานนท์พร้อมครอบครัว สาม กันชอสิตวิบุลอพร้อมครอบครัว สี่ กันพุทธิพัฒน์เจริญฤทธิพันธ์พร้อมครอบครัว ห้า กันบำเพ็ญทองผาพร้อมครอบครัว หก กันพันจ่าอากาศเอกสุชาติผู้ทองพร้อมครอบครัว เจ็ด กันทันพัฒนาจันทร์วีระวงศ์พร้อมครอบครัว แปด กันวงเดือนจอมอาสาพร้อมครอบครัว เก้า กันสุกัญญาจันจำรัดบัวเพื่อนพร้อมครอบครัว สิบ กันศิรานีจันจำใสพร้อมบิดามารดา แทมมี่ สามสัน จูนอึนกเยิน จอชโรเมอร์และหมู่ญาติ สิบเอ็ด กันอภิชัยธรรมเขียวพร้อมครอบครัว สิบสอง กันกรณีถาเปี่ยมแสงพร้อมครอบครัว สิบสาม กันวันเฉลิมบุญสนองพร้อมครอบครัว สิบสี่ กันวารินศรีนครเขตพร้อมครอบครัว สิบห้า กันศิรวิทย์บุญรักพร้อมครอบครัว สิบหก กันเกตนิชสิริมาศและหมู่ญาติพร้อมครอบครัว สิบเจ็ด กันพนรัตน์เซลต่อชาติพร้อมครอบครัว สิบแปด กันทัศนีพรหงสเวสพร้อมครอบครัว สิบเก้า กันนิชาพัฒน์วงศ์สิริพร้อมครอบครัว ยี่สิบ กันเบญจมาศบุตรลาพร้อมครอบครัว ยี่สิบเอ็ด กันประภาสีทองอินพร้อมครอบครัว ยี่สิบสอง กันจัญญาพนมเกียรติศักดิ์พร้อมครอบครัว ยี่สิบสาม กันพัชรินทร์พานิชวอนผลพร้อมครอบครัว ยี่สิบสี่ กันรัตนาโชติกเสถียรพร้อมครอบครัว ยี่สิบห้า กันสุวิภาพันธ์สิริกุลป้าถิ่นพร้อมครอบครัว ยี่สิบหก กันว่าที่รอ ตาเต่า จรัน กันวรินทร์กันวรรัตน์พร้อมครอบครัว ยี่สิบเจ็ด กันสุภาวดีเชียร์เท่า กันธนวัฒน์วิโจพุทธพร้อมครอบครัว ยี่สิบแปด กันชมจันทร์อัศวินโภคินพร้อมครอบครัว ยี่สิบเก้า กันนิภาการวิทยีพร้อมครอบครัว สามสิบ กันสุพรรณมาศแก้วกลางพร้อมครอบครัว สามสิบเอ็ด กันจุฑาพรโตสิริพัฒนาพร้อมครอบครัว สามสิบสอง ห้างทองเยาวราชกบินบุรี สามสิบสาม ร้านเงินงามตลาดสดสแก้ว สามสิบสี่ กันจำเรียงโตจันทร์พร้อมครอบครัว สามสิบห้า กันสิริพรแซ่ชันพร้อมครอบครัว สามสิบหก กันดวงงามบุญสมพร้อมครอบครัวดอกจัน สามสิบเจ็ด บริษัท The Rich Innovation จำกัดชัยนาท ขออนุโมทนาบุญกัลยาณมิตรทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ หนึ่ง วัดสำนักสงฆ์และหน่วยงานทางศาสนาทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ สอง หน่วยงานราชการเอกชนและสถานศึกษาทั่วโลกเป็นสัมมาทิฏฐิ สาม กองทัพไทยทุกนายเป็นสัมมาทิฏฐิ สี่ กองทัพทั่วโลกที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ห้า ผู้มีพระคุณทุกคนทุกท่านทุกสายที่เกี่ยวข้องในชีวิตของความฆราวาสและชีวิตของความเป็นพระที่ไม่ได้กล่าวรายนาม หก คนทั่วโลกและคนทั่วอนันตจักรวาลเป็นสัมมาทิฏฐิ ขอให้ทุกท่านมีบุญใหญ่สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองปลอดภัยใต้ร่มเงาพระรัตนตรัยดอกจัน